ว่าลองไปได้นั่น เป็นไปไหน
พ่อมัน ไปงาน
ไปไหน
ไปกับพวกเขา
ทองคำทองคำ ช้างแฝดทองคำมาแล้วมาเซ็นชื่อ บอกมาเซ็นชื่ออยู่นี่ ปล่อยช้างไปแล้วครับ กินหญ้าครับ
เออเออเล่นดินต้มละมึงอีห่านี่
ช้างลาวนะช้างลาว
มาได้ก่อนไป
ไปแล้วครับ วัยรุ่นวัยรุ่น ช้างวัยรุ่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทองคำทองคำไปแล้ว
เขียนแล้ว